ช่วงโควิดเข้าเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมครับไปลองเปิดบริษัทกราฟิกดูเนี่ยครับผม
ครับครับ แล้ว เป็นยังไงครับตอนนั้น
เจ๊งครับ
เจ๊ง
<laughs> ทุกครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะดีหรือจะเจ๊งเพราะว่ามันได้เรียนรู้นะครับเมื่อไหร่ควรจะเจ๊งเมื่อไหร่ควรจะไปต่ออะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่หลายคนควรมีเลยคือการบริหารความเบื่อครับเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำงานไม้นึกอะไรไม่รู้ลองโพสต์ขายเล่นๆแล้วกันปรากฏแป๊บเดียวมีคนมาขอซื้อไปเลยก็เลยเริ่มทำเป็นแบรนด์
อืม อ่า ครับ
เกิดแบรนด์ขึ้นชื่อแบรนด์ A Deer in the Woods นะครับ
สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับตอนนี้เราอยู่กับรายการ SME New Hope นะครับซึ่งก็จะเป็นรายการที่ผมจะพาทุกท่านนะครับไปสัมภาษณ์กับนักธุรกิจที่จะทำอะไรใหม่ๆนะครับเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมที่เคยทำอยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ชายท่านหนึ่งครับที่ พูดชื่อไปเนี่ยทุกท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นยุค 90 อย่างผมเนี่ยน่าจะร้องเพลงตามกันได้ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่กวาง AB Normal ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่กวาง
ตอนนี้หลักๆก็ในช่วงโควิดก็จะพักพวกงานคอนเสิร์ตไปก่อนนะครับผมก็จะตอนนี้จะโฟกัสที่งานออกแบบแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับผม
โอ้เฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก่อนหน้านี้ทำอย่างอื่นมา
ครับ ครับ
หลายอย่าง
มี เคยเปิด graphic house ครับผมออกแบบพวกงานพิมพ์พวกเว็บไซต์ครับผมแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์เสื้อผ้ามอเตอร์ไซค์เพราะตอนนั้นชอบมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับใช่ใช่ครับแล้วก็
อ๋อบิ๊กไบค์นะครับ ทำเป็นสายบิ๊กไบค์
มีไปหุ้นกับเพื่อนเปิดรีสอร์ทที่เสม็ดครับผมครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับก็กิจการแต่ละอย่าง
ตอนเปิดโอเคดีครับผมก็ทำอยู่อันนั้นนานเหมือนกันนะครับหลายปีอยู่เหมือนกัน
พี่กวางนี่ก็ถือว่าเป็น นักร้องเป็นศิลปินชื่อดัง
ครับ ครับ
ของเมืองไทยเลยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วทำไมถึงมาทำธุรกิจอื่นล่ะครับพี่
ครับ คือโดยตัวกวางอ่ะกวาง เหมือนอยากลองนะครับคือเราเรียนรู้จากการลองซะส่วนใหญ่ทุกอย่างเลยครับในชีวิตนี้จะเรียนรู้จากการลองซะส่วนใหญ่ก็อย่างตอนรอบแรกที่ไปเปิดบริษัท
อืม ครับ
graphic house ก็คือเราเรียนมาเราเรียน
อืม
architect มาเรียนออกแบบมาใช่ครับเหมือนแบบเราก็อยู่ฝังใจว่ายังไม่ได้ลองเลยอะอยากลองอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เลยพักงานเพลงไปลองเปิดบริษัทกราฟิกดูคือแบบว่าอยากลองของหน่อยว่าเราจะสามารถไหมอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อจบสายนี้มา อืม อ่าครับ <laughs> แล้วเป็นยังไงครับตอนนั้นเจ๊ง
เจ๊งครับ <laughs> คือไม่ได้เจ๊งเพราะงานนะครับเจ๊งเพราะขายไม่เป็นคืองาน production ไม่มีปัญหามีทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆแต่ว่าเราบริหารไม่เป็นเราก็นั่งทำไปอย่างนั้นแหละโดยไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนเราก็เลยได้ลองได้รู้ประสบการณ์ทั้งเรื่องการเลือกหุ้นส่วนเรื่องการ
อ่า ครับ ขายไม่เป็น อืม อืม
จัดการจัดสรรบัญชีเรื่องการใช้เงินการไม่ใช้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเริ่มเรียนรู้จากตอนตรงนั้นมาเพราะนั่นเป็นธุรกิจแรกในชีวิตเหมือนกันนะครั้บ
อืม ครับ ครับ โอ ทำอยู่นานไหมครับตอนนั้น
3 ปีครับ
ถือว่า นานเหมือนกันนะครับก็ถือว่า
ครับ
ลงกับมันคือเต็มที่เลย
ฝืนด้วยครับ
ฝึก
ฝืนเพราะว่าพอเราเป็นคนอีโก้จัดเราไม่ยอมเจ๊งนะฮะก็นี่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันที่ได้ประสบการณ์จากธุรกิจแรกที่ทำให้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเจ๊งเมื่อไหร่ไม่ควรเจ๊งอะไรเงี้ยครับพอหลังจากที่เราเจ๊งไปแล้วนะครับเราลองมองกลับไปดูว่าสาเหตุที่มันทำให้เราเจ๊งเนี่ยเพราะอะไร
อืม อ๋อ อืม อ๋อตอนอยู่ตอนนั้นคือไม่รู้สึกคือมันมองไม่เห็น
ไม่รู้ตอนนั้นด้วยอีโก้ครับด้วยความอีโก้เราว่าเราไม่ยอมเจ๊งเราไม่ยอมล้มเราไม่ยอม กลายเป็นคนแบบผิดพลาด
ครับ
เด็ดขาดอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
มีเท่าไหร่ตัวเลขแดงเท่าไหร่เราก็ควักเงินส่วนตัวใส่มีเท่าไหร่ก็ควักเงินส่วนตัวใส่ลูกน้องไม่มีเงินเดือนเราก็ควักเงินส่วนตัวจ่ายจนเจ๊งจริงๆอะครับเจ๊งจริงๆคือบัญชีธนาคารกวางส่วนตัวเนี่ย
อื ม อืมอืมอืม อืม
เกือบจะเกลี้ยงเลยนะครับเราเลยได้ประสบการณ์ว่าจริงๆการทำธุรกิจที่ดีเนี่ยเวลาเราบอกข้อแรกเลยคือเราต้องรู้จุดที่เจ๊งนะคืออะไร
อ่า
ซึ่งพอเราทำธุรกิจตัวที่2เนี่ย
ครับ
เราเลยมีคนที่เก่งเรื่องตัวเลขเก่งเรื่องบัญชีเข้ามาช่วยดูเพราะตอนทำอันแรกเนี่ยมีแต่คนเก่งครีเอทีฟแล้วก็ไม่มีคนดิวเรื่องการขายที่ดี
ครับ อ่า
เอะอะเราก็ตามใจลูกค้าตามใจเราไปหมดอะไรเงี้ยคือไม่มีตรงกลางอะไรเงี้ยครับผมเราเลยเส้นแดงลงมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม ครับ อืม
อย่างที่บอกคือถ้าจะลองเนี่ยควรจะรู้จุดที่เจ๊งคือเจ๊งเมื่อไหร่ควรจะพอเพราะว่าความเดือดร้อนของความไม่รู้จักเจ๊งตอนนั้นเนี่ยก็เราก็ไม่รู้ด้วยไม่หยุดด้วยก็ไปจนแบบจนมันพังพินาศหมดแล้วอ่ะ
ครับ อืม อืมแล้วพอเสร็จก็มาทำธุรกิจที่สองต่อ
ใช่ครับก็ธุรกิจที่สองเป็นร้านขายชุดมอไซค์ครับผมชุดมอไซค์ครับจริงๆอันนั้นก็ไปได้นะครับไปได้ถึงอาจจะแบบไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่เพราะว่าเราอันนั้นทุนเราน้อยด้วยอะไรเงี้ยเราทำด้วยความชอบเฉยๆอะไรเงี้ยก็
ที่ อ๋อชุดมอไซค์อ่ะครับ ครับ ทำด้วยความชอบเป็น passion ของเราเลย
ใช่แต่อันนี้รู้จักจุดเจ๊งแล้ว
อ่าได้บทเรียนจากธุรกิจแรก
รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลิกแล้วครับก็อันเนี้ยก็มาเจออีกปัญหาหนึ่งได้เรียนรู้อีกปัญหาหนึ่งก็คือการเลือกหุ้นส่วนที่ถูกต้องกวางเลือก2แบบ
ครับ อืม ครับ
จะเป็นคนที่ลงความคิดลงความสามารถ
อืม
กับลงเงิน
ครับ
2อย่างแยกกันชัดเจนตอนนั้นคือก็ยังเลือกเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยก็เลือกเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยกันอ่ะมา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 อะไรเงี้ยมันเลยทำให้องค์กรเรามันขาดความสามารถบางอย่างไป
อืม อืม
ทุกคนเทไปเก่งด้านมอเตอร์ไซค์หมดเลยอะไรเงี้ยครับไปเก่งด้านซื้อของกันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วคนเก่งด้านการทำ
อืม
marketing ไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเริ่มเรียนรู้เรื่องการเลือกหุ้นส่วนขึ้นมาจากกิจการที่ 2อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับคือเหมือนจิ๊กซอว์ในธุรกิจมันยังไม่ครบ
ใช่ใช่ครับผมพอธุรกิจที่3เนี่ยเป็นเปิดรีสอร์ทใช่ไหมครับอันเนี้ยเราได้ความรู้มาจากไอ้2ธุรกิจที่เราทำพลาดไปแล้วอันเนี้ยมันอยู่ที่กวางว่าอันนั้นเป็นจังหวะของชีวิตพอดีด้วยคือช่วงนั้นไปเที่ยวเสม็ดบ่อยมาก
เข้ามา อืม อืม โอ้
เลยทำให้รู้จักกับคนในพื้นที่ที่เขาอยู่ในแวดวงวงการรีสอร์ทอยู่อะไรเงี้ยครับผมแล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าไหนๆมาแล้วก็มาทำอะไรให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาไหมอะไรเงี้ยครับผมมันมีไอ้สิ่งที่เราไม่มีในธุรกิจที่1ที่2คือหุ้นส่วนที่ครบถูกต้องมีทีมบริหารมีคนที่เก่งบริหารทำประสบการณ์ด้านทำรีสอร์ทมาก่อน
อืมครับ อืม ครับ อืม อืม คือเหมือนเป็นคนที่เป็นจะเป็นนายทุนให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่มีนายทุนด้วย
โอ
มีค้นบริหารด้วยมีคนทำ
มีครบ
PR ด้วยก็คือฝั่งเราที่ทำด้านประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับหน้าเรามันประชาสัมพันธ์ได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
คือค่อนข้างจะครบ เราก็เลยเอาด้วยละกันอะไรเงี้ยครับผมมาจบลงที่เพื่อนๆแต่ละคนก็มันก็มาถึงจุดอิ่มตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยไปเสม็ดไม่ไหวแล้วว่ะ
อืม ครับ
คนนี้ก็ไปไม่ไหวคนนั้นก็ไปไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับ
เลยมาที่ธุรกิจที่ณตอนนี้กำลังทำอยู่
ครับผมก็เป็นงานดีไซน์เฟอร์นิเจอร์งานไม้ครับผม
เริ่มได้ยังไงครับจนมา
อันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจนะครับตอนแรกไม่ได้ตั้งใจครับผมพอช่วงโควิดเข้าเนี่ยคือเราก็ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเริ่ม
ไม่ได้ตั้งใจเลย ครับ
service มอเตอร์ไซค์เอง
อืม
ทำแล้วก็เลยอยากได้โต๊ะ workbench อันนึงที่เอาไว้แบบ
อืม
เหมือน garage ของฝรั่งที่แบบมีโต๊ะ workbench ทำงานซ่อมมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ซึ่งมันหาซื้อไม่ได้ครับตัดสินใจหาเวิร์กช็อปเรียนครับแบบ
โต๊ะใหญ่ๆหน่อย อ๋อนี่คือไปเรียนมาเลยเหรอครับพี่กวางไปเรียนมาเลย
ใช่ครับ หาเวิร์กช็อปเรียนที่แบบสั้นๆแค่ 2 วัน
อืม
3 วันอะไรเงี้ยก็ลองไปเรียนดูกลับมาก็ปรากฏว่ากลายเป็นขายมอเตอร์ไซค์ทิ้งทำงานไม้แทนเนี่ยรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยครับผมอันนี้คือเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำงานไม้
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ก็ยังไม่ได้คิดจะเป็นธุรกิจอยู่ดีนะครับคือเราทำสนุกละทำแบบ
อืม อืม
เริ่มทำของชิ้นเล็กๆให้ใช้ในบ้านทำ
คือเหมือนเริ่มผลิตเอง ผลิต
ใช่ครับทำโต๊ะเล็กๆทำตู้ใช่ครับที่เห็นในบ้านตอนนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำเองนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งนึกอะไรไม่รู้ลองโพสต์ขายเล่นๆแล้วกันขายแบบแล้วขายราคาเวอร์ด้วยนะครับราคาแบบไม่ได้อยากขายอ่ะ
อย่างเฟอร์นิเจอร์ อย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ อืม อ๋อ ถือว่าเป็นดีไซน์เรา
ใช่ครับราคาแบบเขียนๆไปเหอะไม่ได้กะจะขายอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่ได้การขายคือขายราคาสูงมากกันเถอะ
ใช่ครับปรากฏแป๊บเดียวมีคนมาขอซื้อไปเลยนะครับ
อ่ะ โอ้อืม
มันพอจะเป็นไปได้นะมันพอจะ
อ่า
เข้าทางเราอยู่อะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มทำเป็นแบรนด์เกิดแบรนด์ขึ้นชื่อแบรนด์
ครับ
Adeerinthewood นะครับผมเริ่มวางคอนเซปต์ให้แบรนด์
อืม ตอนนี้เนี่ยก็คือทิศทางของอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ย แบรนด์เนี้ยกวางตั้งขึ้นมาเนี่ยคอนเซปต์ตอนแรกมันชัดเจนมากคือเราจะทำเป็นงาน art piece นึกภาพเหมือนเราเป็นจิตรกรวาดภาพภาพหนึ่งก็คือทำชิ้นเดียวเป็น
ครับ ครับ
limited ชิ้นเดียวแล้วก็ทำครั้งเดียวคอนเซปต์แบรนด์ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม หมายถึงว่าตู้ตัวนี้ก็จะมี
ทำครั้งเดียว
ครั้งเดียวแล้วก็แบบเดียว
ออกแบบครั้งเดียวใช่ครับผมแล้วเราจะขายเราก็เลยขายต่อชิ้นราคาค่อนข้างสูงป
เหมือน limited
รากฏว่าหลังๆเนี่ยพอเหมือนคนเขาเห็นแล้วเขารู้สึกชอบในผลงานเราเขาก็เลยกลับมาบอกว่าทำอันนี้ให้หน่อยทำอันนู้นให้หน่อยครับก็คราวนี้มันเลยเริ่มกลายเป็นงาน
อืม อ๋อ
custom design ก็คือลูกค้าต้องการอะไร
อืม
เราก็จะทำให้แต่ว่าไม่ให้ลูกค้าเป็นคนดีไซน์นะครับ
อืม
สาเหตุที่เราไม่ให้ลูกค้าเป็นคนดีไซน์เนี่ยไม่ใช่เพราะเย่อหยิ่งอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เราก็อธิบายให้เขาฟังว่าอันนี้ดีไม่ดียังไงเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงไม่ให้ลูกค้าควบคุมเรื่องดีไซน์
อืม คือทำไมถึงไม่คิดจะทำเป็นแบบอยู่สายเดียวแบบศิลปินอย่างเดียว
กวางขี้เบื่อครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นด้วยตัวเอง
โดย nature เราเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์ จากตอนที่กวางหยุดทำเพลงรอบแรกที่ไปทำงานกราฟิกอะครับ
อืม อืม
คือกวางว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนควรมีเลยคือการบริหารความเบื่อครับโดยเฉพาะ artist นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็น artist เนี่ยควรจะมีการบริหารความเบื่อให้ตัวเอง
อืม
ที่กวางบอกปัญหาตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่ได้บริหารความเบื่อเลยคือเราปล่อยให้ตัวเองทำงานแบบ
อ่า
บ้าคลั่งมากๆคือแบบอยู่
ครับ
อยู่บ้านเดือนหนึ่ง3 วันนะครับ
อืม
ที่เหลือคือออกไปคอนทัวร์คอนเสิร์ตหมดเลย
อืมยังไงครับบริหารความเบื่อยังไงบ้างครับ
หลากหลายมากขึ้น อย่างตัวคอนเสิร์ตเองเนี่ย
อืม
ก็เราไม่ได้จะรับแบบเดือนหนึ่ง20 งานอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะตั้งราคาที่มันเรา
อ่า
happy
ครับ
แต่ว่าจำนวนงานไม่ต้องเยอะก็ได้
อืม
เรา happy แล้วเพราะว่า
ครับ
เรามีเวลาทำอย่างอื่นเราไปเล่นละครได้เราไปแข่งรถได้
อ่า อืม
เราไปทำงานเฟอร์นิเจอร์ของเราได้ทำให้สมองเรามันได้คิดอะไรหลากหลายเนี่ย
อืม ครับ
ความว่ามันจะทำให้เรามีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา
โอ้โหดีมากเลยครับบริหารความเบื่อ
ใช่ครับ
นะครับคิดว่าอะไรที่ผ่านมาเนี่ยอะไรได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ทุกๆครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะดีหรือจะเจ๊งเพราะว่ามันได้เรียนรู้นะครับผมอย่างที่กวางเล่าไปเมื่อกี้คืออย่างธุรกิจแรกเราก็ได้เรียนรู้ว่าจุดควรเจ๊งคือตรงไหน
อืม ครับ
เมื่อไหร่ควรจะเจ๊งเมื่อไหร่ควรจะไปต่ออะไรเงี้ยไม่ฝืนจนเกินไปอะไรเงี้ยครับผมเรื่องการเลือกหุ้นส่วนก็ได้จากธุรกิจที่ 1ที่2มาเหมือนกันเรื่องความครบครันในการบริหารทั้งหมดอะไรอย่างนี้คือจะต้องมี
อืม อืม ครับ
part ไหนบ้างในการบริหารได้จากการที่เราล้มลุกคลุกคลานมาแต่ละธุรกิจอย่างเงี้ยครับผม
อืม สุดท้ายครับก็พี่กวางฝากถึง แฟนคลับของพี่กวางหรือคนที่ติดตามรายการอยู่ครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้การสนับสนุนมาตลอดทั้งเรื่อง เพลงเรื่องละครเรื่องอะไรต่างๆนะครับอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ลองเข้าไปดูก็ได้ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับผมของเกี่ยวกับงานไม้อะไรใครที่สนใจงานไม้อยากจะเริ่มทำอยากจะลองทำก็ลองเข้าไปดูที่ช่อง
อืมครับ
Adeerinthewood ก็ได้นะครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่กวางมากนะครับได้ประโยชน์ได้สาระนะครับนี่เป็นรายการเกี่ยวกับธุรกิจแม่พี่กวางอาจจะไม่ค่อยได้ออกรายการ
ครับ ใช่
แนวนี้เท่าไหร่นัก
<laughs> ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่กวางมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจ SME Hope นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจกันด้วยนะครับ ทางเพจ SME Hope ก็จะผลิตรายการดีๆอย่างนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นความหวังให้ทุกท่านต่อไปครับขอบคุณครับ